ปีมหัวก็ได้เอ้ยจ้าไปเนี่ยมามาเร็วเราเป็นสั่วมันจะเห็นอ้อวอบางชุดมันกับปลาเลยพราปลาบม่ปลาออนีเขาคือปนชิโตคือเด้อบันเด้อคือมัคือว้ายไ้ผัวดไ้าว นี variance, <Depois S 3> ่เป็นพักติวเก็บมาน่น้อเอาไปเลูได้มากสมแหงกับส่สมนีมุงนะจะไปเก็บพักปด้บอกม่วงน้ำพักมาฮะลายลงไปเยอะๆเลยหย่อมาหาจะหยอนมาะน้ำเนาะใส่ห ที่มัดมาหาพอ่อแม่เนี่ยทำอะไรบ่สิบงนู่นอะโย่ใส่ใส่ปากจอ่อปากใหญ่เลยเลิศมากสวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีเอฟซีเบอร์สุขูทุกทคนเนาะพี่น้องพอดีว่าขืนมาลินน้ำซักคอมเนาะนี่นงเงี้ยเขาอะเฮ็ดซักข้ามอ,อา๋องแล้วเพิ่งก็เลยสิบผ้ามาหล่อแถวแคมสวนพี่น้องเขาปะ บึงสภาพการแต่งตัวฮะ้ดูมาหาเฮ็ดนะ่นผ,ผ้าสะแหละหมุนปลาเดียวนี่ยนะพี่น้องมือกล่องเป็นวัดเ้อดินก็แหงแค่ซิมีบกคอมมันคือแหงแท่ดินเ,เอมมอ,อ,นะน,เเอ,น,อน้ำก็สะคอมมาเก็บเฮ็ดเึ็นเอาเฮ็ดมาใส่เฮ็ด พอกนเขาเต่ปลาเว้ยซิบอสผลนห้านี้บ่จะดอกซองดอกอะแล้วเขาอ่มือกล่องเป็นวัดมูเป็นยยมนะตัวเป็นยยมหอดอันนี้ก็ได้องฮะมึงอยู่ไหนเลสัะข้ามเด้อพี่หนอ Kính chào đại Hào cặp cả... Mà lọ bưng thức ăn léo, hào cả đại với lọ xạ thức ăn léo Đúng, bây lời bay. Mì bò hơi, mì bò ่ออนยูางใเขามากกับบพอเฮ็ดจักดอกเลาะเขาแล้วก็เลาะออกพี่นอ้องโอ้โอ้ของเคพื่อนลบของเคพื่อนลบไปออกแล้วพี่นอ้องบ่มี่ไม่แทงถ้าเราออกอ่ะไม่แซมถ้าเราออกเขียดน,นี่หลอกเขียดเอื่งองไปจั๊กคอม เบั้งชูทะเลมันบวบเปตาดอกออ <laughs> มันตื่นชูท่าหมันเบิ้งชูท่าแล้วบวบเปตาดอกมันวะมัดแปะมัดแปะหืมย่า <laughs> มาดไอ้ไ <laughs> หัวเลยกันเย็นเว้ยวางระเบิดแล้วตีนหัวก็ได้ <c oughs> เฮ้ย มามาเร็วๆเอามัินสายฟีนเลยสายฟีนไปเวี่นยดนาเฮ็ดบุรีก็มาเก็บผักติ๋วพี่น้องกลับมีพอเด็กแกงยูแม่สักคอมเพลนแบงมาพีเนาะสักคอมไม่นิ่มไว้นี่หมอไว้อย่าข้าไปแกงตืิมนะพี่น้องตเข้าไปแล้วบ่มี อเลก่นิโต้เด้อมันเด้อค้มึว้าวผัด่วอ้ดถั่วเขาจิตต์ก็อค่แ่ท่นี้สมริมงว่มีป่ะสิมงมันสมโพสมลิม่งไงหมดกระตอาหูยนาหูยนา เน่มือเสเป็นยาน่ากกว่าเดียวแห้งกันไปก่อเอาตปลากรวยนี่ก็แหงไ่แล้วพี่น้องปลากรวดนังจะแห้งไม่้อ้าวอ้าวอ้าวเบงุดมึงกับปลาเลยค่ะปลาหลอแหลมกูนะ มาแน่วหม่ได้วะได้พนสิต๊เด้พี่น้องมาแบบคึมๆนะนะมึงดูหะซุเพิรว่าสและพ้นมานน่ะมก็ไปคึมๆวะไปดยไอตองเลยบอกเล้บะป้าผาบูปลายได้พี่น้อง bay dây cuối hả này hiền đi Cụ cho nàng phải sạch kèng hết Bên này nó mại thì nó nén nó mại Bớt nó nó Ui, uh, Thường này khi nào nhào nhào Thường nó nhào nhào, sóng ัวนวัวพันไอีแวนนี้กรอืามโลมเลกดีแล้ววะมาแล้วมาแล้วห <c oughs> ม,มอล่แล้เจ้าเคยมึงดูหมอหนะด่ดีอดี าปพี่น้องวุ้ยไทยเบื้องตอนเป็นดอกซ้ำเนาะโคตละต้มสักก่อนอย่างแกงด้วยจ้าเฮ็ดสักค่ะน่งส่ลา์ลปได้าหมลองนิ่ง น่าแบะสักคอมันคือเจ็บขาเคยตัวนั้นนะเป็นเล็ดแล้วเป็นเล็ดซักเล็ดซักไลายคมเดียวไลาย้มเดียวไลาย้มเดียวเป็นไลายคมเดียวตาได้หมดเลยไป็นทุละกนะละไรกัไปยองเนาะ อันนี้คือสักขพาพะนกมาหินน่ะออกนนอพี่น้องตกสิมาทาแกงใส่กับหนัยห่างิยองยอง,งพ่น้องดมีดอยู่บ่หาดอกหรือโคกต๋อาะห้นะมันหาดอกใหญ่เกามเนาะนมพอีแกงเลยพี่นงอันนี้คือขาบือห้าตาำวายเนาะพี่น้องบายสาตอนกันอ๊อ ถ้าเห็นเส้อมกับจดเอาหมอมาค่ะพี่นนอยันหน้าหมอบะเขีข้ยวคากันเนี๋ยนหยิบพี่นนอมาแกสับเบือสับเบือ ยี่นียงก็เขียวใบยีนบนย่นียงบงแหนเลยมันแห้งตามส่ผิดขาวพีน่น้องผิดล้อวมั้ใส่ร้ายปวใจน้ำยีเนียใช้ยี่นีเดียวปรุงแจะปรุง แผลร้ายเศษร้ยายคือสีบนู่ะ <c ười> คือสีบนนู่ลายปลานี้ยว่าสีบนู่นนนนอะยอะนนนอะเดี๋ยวเ็นปลปกละ่ สิบอกเข้ม,มนี่อ้าวสิบเบิ้งขอทนพปดมันบ่มีแต่พักนังตูอันนี้เป็นพักติวเก็บม,มานักสิงห์ที่เอาไซดูได้ม,มาสมแหงกับส่สมนิม,มุงนะคือสักคอมพันโบมาสมแหง มีหดใบยันหน้าตกลใบหนึ่งค่ะใบเนียนใบใบแก้มัเหรอใบแก้มันพี่น้องตาลายแล้วตาลายแล้วนี่ว้าวแกงยูสุขามนะจ๊ะอยู่สวนสุขอมกับมีแมวแล้วพี่น้องมันเปิดเป็นแมวดำมีแมวมีหมา เดืดเสลกันเลยขึ้หมาจ้าเดี๋ยวซักได้ยาควแล้เด้อควแล้วสวิเก็บพักประเดบอกม่วงมานำพักมาฮะไฟลงไปเยอะๆเลยหย่อนมาฮาใส่หยอนมาหาน้ำเนาะไฟให้ใหญ่ใจเลยอ

ป้างา,าโบ<ด>แล้วกันแล้วมาตัวออกมาเลยตักๆตักเลยเด้อเลน,นะตะก,กินริี่นอ้องว้าวว้าวเสียเลยนะแกงเนืตะขาหมใส่หยอดมะแะ อํมัลำของกันค่ะอัลมำได้หน่มีมา,าแล้วอ่ะนี่ก็ดีถ้วอนึงอัดเจาะเลยนะอ่ะ พี่น้องตอนกินสาแฉสิบบริาไายเบิเ้ลน้ำผเพิ่นแกงไวจังหน่อยเพิ่นสิไปเฮ็ดเบี้ยเพิ่นอีกจังหน่อยสิมาก,กินเาน,น,ะะนาะพี่น้องพามาเบิ้งมะลินน้ำสะกคอมอันที่จริงนะค้ามไกล้ใกล้ขนาดแลซัดลายเหลียงซัดลายเนาะสาแฉขึ้นมะลินน้ำสะกคอมจังหน่อยเนาะพี่นอ้องอันนี้เป็นซี่งเขื่อนยานพ้นโต๊ะจังหน่อยก็สิลงเมื่อเนาะ มากอะได้ยินว่าแม่เพิ่นได้เฮ็ดสักคำแล้วคน,นก็นเลยพาเขาไปเลาะในป่าจักหน่อยกับบ๊อบเพอนั้นมันเทียมก็ออกเป็นบางบอนเนาะ <c oughs> ไปกับบ๊อด้จักดอกกับมาแกงตัวของแม่เพิ่นไดหาพวกดอกข้กงงกานนงน,ากน,น,กงนอกพี่น้องเพิ่นแกงไว้เพิ่นสิเฮ็ดเบียร์พอดีก่อนจักหน่อยนึงเพิ่นว่าสิกินเป็นแกงไว้เนาะโอเคเนาะพี่เนาะซ้ำหรับคลิปนี้ซ้ำแล้สิบฝากไว้ซ้ำนี้เนาะไปพอกันใหม่คลิปหน่ะทามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซะแหละไอคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี